นิทานอีสป เรื่อง กบกับวัว ผู้แต่ง อีสป วัวตัวหนึ่งเดินลงไปในบึงที่มีกอกกอยู่เต็มเพื่อดื่มน้ำ หลังจากที่มันทิ้งตัวลงไปในน้ำอย่างแรง มันก็ไปเหยียบเจ้ากบตัวน้อยตัวหนึ่งแหลกคาโคลน แม่กบหาลูกกบน้อยไม่เจอ จึงไปถามหาจากพี่ชายและพี่สาวของมันว่า เกิดอะไรขึ้นกับเจ้ากบน้อย
สัตว์ประหลาดตัวใหญ่มาก ๆ ครับแม่
หนึ่งในนั้นพูดขึ้น
มันเหยียบน้องกบน้อยด้วยเท้าอันใหญ่โตของมัน
ใหญ่แค่ไหนกัน แม่กบร้องถามพลางพองตัวขึ้น ใหญ่แค่นี้ได้ไหม
โอ้ ใหญ่กว่านั้นมากครับ
พวกมันร้องขึ้น แม่กบจึงพองตัวขึ้นไปอีก มันไม่มีทางใหญ่ไปกว่านี้แน่ๆ แม่กบพูด แต่พวกลูกกบพากันบอกว่าเจ้าสัตว์ประหลาดตัวใหญ่กว่านั้นอีกมากๆ แม่กบจึงพองตัวให้ใหญ่ขึ้น ใหญ่ขึ้น ใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆ จนในที่สุดมันก็ท้องแตกตาย นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า อย่าพยายามทำอะไรเกินตัว